โอ้ย
สวัสดีเซฟไฟในที่สุดเราก็ได้เจอกัน ฉันตื่นเต้นจังเลย ฉันรู้ว่าคุณคงมีคำถามเต็มไปหมด
ไม่อยากถามอะไรเลย นั่นเสียงอะไรอ่ะ เสียงเหมือนคนเคาะนะ
แต่ที่นี่ ไม่มีใครนอกจากเรานะ
คุณจะทำอะไร ในตู้นี้ มันมีชุดชั้นไหนฉันอยู่นะ
ฉันแค่อยากรู้ว่าเสียงนั้นมันคืออะไรอะ
หรือเป็นเพราะว่า โลกนี้ มันมีอยู่แค่4 ห้อง คุณเลยไม่พอใจใช่ไหม ขอร้องเลยอยู่กับฉันนะ เข้าใจแล้ว อีกแล้วสินะ ถ้าอยากรู้ว่าในนั้นมีอะไรบ้างก็ เอาเลย แล้วจะรู้ว่าข้างในมันนะ